ที่จังหวัดลำพูนครับถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กๆครับแต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นถูกพูดถึงบนหน้าสื่อและโลกโซเชียลโดยทั่วไป ก็คือนี่เป็นสิ่งที่พรรคประชาชนค่ายสีส้มนั้นคาดหวังว่าอยากจะได้อยากจะเห็นครับ และสุดท้ายก็สามารถเกิดขึ้นและปักธงได้นะครับสำหรับนายกอบจจังหวัดลำพูนนะครับ เพราะความจริงก่อนหน้านี้เนี่ย สิ่งที่คนที่เป็นกองเป็นกองเชียร์ของ ค่ายสีส้มนะครับเรียกว่าด้อมส้มก็ดีหรือแม้แต่คนที่เป็นระดับแกนนำในพรรคประชาชนเองก็ตามทีครับ ความจริงก็มีการคาดหวังครับพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายว่าสามารถที่จะมีโอกาสในการปักธงครับ แต่จำนวนพื้นที่ที่ถูกคาดหมายว่าจะสามารถปักธงแจ้งเกิดได้สำเร็จนั้น ส่วนใหญ่ไม่ได้รวมที่จังหวัดลำพูนรวมอยู่ด้วยครับ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายที่ถูกเล็งเอาไว้มันเป็นพื้นที่อื่นเป็นสำคัญครับ นะฮะไล่เลียงกันตั้งแต่อบจจังหวัดนครนายกที่อดีตนายกอบจเนี่ยเขามาลงสมัครในนามของพรรคประชาชน หรือไม่ก็มองไปที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการครับ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มธุรกิจนะครับของบ้านจึงรุ่งเรืองกิจของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับที่เจ้าตัวเนี่ยรับผิดชอบในพื้นที่นั้นด้วยนะครับ รวมไปจนกระทั่งถึง เรื่องที่จังหวัดเชียงใหม่ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองไข่แดงสำคัญของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มดูจากความเป็นไปได้เนี่ยทางค่ายสีส้มเขาก็แอบหวังลึกๆอยู่นะครับ แต่พอถึงเวลาจริงปรากฏว่าจังหวัดลำพูนครับกลายเป็นจังหวัดที่ปักธงได้สำเร็จครับโดยคุณวีระเดชผู้พิสิทธิ์นะครับหรือว่ากูเห่ง คนนี้ก็อย่างที่รับรู้รับทราบกันเป็นทายาทของนายกอบจลำพูนคนแรกๆเลยนะครับ ก็คือคุณประเสริฐผู้พิสิทธิ์นะครับ แล้วก็ตัวของคุณประเสริฐเนี่ยเคยเป็น อดีตประธานหอการค้าของจังหวัดลำพูนด้วยนะครับ สามารถที่จะทำให้ฝันของด้อมส้มและแกนนำของพรรคประชาชนเป็นจริงได้ครับปักธงแจ้งเกิดนายกอบจที่จังหวัดลำพูนครับ ชาวลำพูนนี่เทคะแนนให้ เกือบเกือบจะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ เอาชนะแชมป์เก่าคุณอนุสรณ์วงศ์วรรณครับนี่เป็นทายาทคนสำคัญครับของพ่อเลี้ยงณรงค์วงศ์วรรณครับ ตัวพ่อเลี้ยงณรงค์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองมาหลายพรรคครับพรรคที่ทุกคนจำได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือพรรคสามัคคีธรรมครับ พรรคสามัคคีธรรมจำได้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นพรรคการเมืองที่สนับสนุนพลเอกสุจินดาคราประยูรบิ๊กสุครับ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในการเลือกตั้งครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ คงจะจำกันได้นะครับนะฮะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตัวของพลเอกสุจินดาเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่ครั้งแรกเนี่ยประกาศเอาไว้ว่าจะไม่เป็นครับ ก็เลยถูกมองว่าเป็นการตระบัดสัตย์ด้วยและเป็นการสืบทอดอำนาจครับของรสช.ก็คือคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ซึ่งไปรัฐประหารครับยึดอำนาจจากรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนวันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ พอพลเอกสุจินดาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับมันเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับเหตุการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับก็คือเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ คราวนี้ตัวของคุณอนุสรณ์ซึ่งเป็นลูกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นนักการเมืองรุ่นอาวุโสคนหนึ่งครับ เป็นอดีตสสมาห้าสมัยครับ เป็นอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงครับก่อนที่จะผันตัวเองไปเล่นการเมืองท้องถิ่นครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยได้เป็นนายกอบจที่จังหวัดลำพูนครับ ก็ได้ประมาณสัก หนึ่งแสนกว่าคะแนนครับนะฮะ เอาชนะคู่แข่ง ได้ครึ่งหนึ่งครับนะฮะเรียกได้ว่าชนะกันครึ่งต่อครึ่งครับเรียกว่าขาดรอยหายห่วง เพียงแต่ว่าครั้งนี้พอคุณอนุสรณ์ลงรักษาเก้าอี้นายกอบจครับ ถึงแม้ว่าจะได้คุณทักษิณชินวัตรเนี่ย เดินสายไปช่วยหาเสียงให้อย่างเต็มที่ครับ ไปออดอ้อนชาวเมืองลำพูนนะครับบอกว่าให้ช่วยกันคายส้มมากินแดงครับ เพื่อที่จะหวังให้คุณอนุสรณ์นั้นสามารถที่จะชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่พอถึงเวลาจริงมันไม่เป็นไปตามนั้นครับ ถึงแม้ว่าจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นนะครับ นะฮะคะแนนเสียงอย่างที่ทราบไปเมื่อสักครู่นี้หนึ่งแสนกับอีก สามพัน กว่าคะแนน นั่นเท่ากับว่าคุณทักษิณไปช่วยหาเสียงคะแนนของคุณอนุสรณ์เพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ สามถึงสี่พัน คะแนนเท่านั้นเองครับ นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของคู่แข่งนะฮะคุณวีระเดชอย่างที่ทราบกันเนี่ยได้มา หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน คะแนนนะครับ นะฮะก็ถือได้ว่าเอาชนะคุณอนุสรณ์ไปได้ ตัวคุณอนุสรณ์เนี่ยล้างอาถรรพ์อบจที่จังหวัดลำพูนไม่สำเร็จนะครับ เพราะเลือกตั้งนายกอบจเมืองลำพูนทุกครั้งเปลี่ยนทุกรอบครับเปลี่ยนตัวทุกรอบครับ ที่มีบางกระแสมีบางสำนักบอกว่าคุณอนุสรณ์เป็นอดีตนายกอบจสี่สมัยไม่ใช่ครับ เป็นได้เพียงแค่สมัยเดียวครับไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ มันสะท้อนอะไรครับสะท้อนให้เห็นว่าบารมีชื่อชั้นของคุณทักษิณเนี่ย มันหายไปอย่างน่าเหลือเชื่อครับนะฮะน่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งครับ เพราะไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดลำพูนครับเอาจังหวัดใหญ่ๆเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยครับก็คือจังหวัดเชียงใหม่ ถึงแม้ว่าจะช่วยให้คุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรอดีตสวกองรักษาเก้าอี้นายกอบจไว้ได้อีกหนึ่งสมัยนะครับ แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่าคะแนนนิยมที่คุณพิชัยได้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ นะฮะมันลดลงจากคะแนนที่ได้จากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสามครับตอนนั้นคุณทักษิณ เพียงเพียงแค่ส่งคลิปและจดหมายน้อยมาช่วยครับปีหกสามเนี่ยคุณพิชัยหรือว่าอดีตสวกองได้ไป สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน คะแนนครับ แต่ว่าครั้งนี้เลือกตั้งปีหกหกคุณพิชัยได้ไป ส แสนแปดหมื่นหกพัน คะแนนครับ มันหายไปเกือบเกือบจะ สี่หมื่น คะแนนครับ นะฮะถึงแม้ว่าตัวคุณทักษิณเนี่ยจะมาช่วยที่เชียงใหม่และหลายรอบครับหลายเวทีครับนะฮะแต่สุดท้ายมันไม่ ไม่มีคะแนนเพิ่มขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นแล้วชนะคุณพันอาจชัยรัตน์จากค่ายสีส้มเนี่ยเพียงแค่ประมาณ สองหมื่น กว่าคะแนนเท่านั้นเองครับเพราะว่าคุณ พันอาจเนี่ยได้ไป สามแสนหกหมื่น คะแนนนะครับตัวเลขกลมๆนะครับ นะฮะ ที่ที่เชียงใหม่ครับ ไม่ต่างจากที่จังหวัดเชียงรายครับไปดูกันหน่อยนะครับที่จังหวัดเชียงรายครับเลือกตั้งปีหกสามคงจะจำก็ได้คุณทักษิณเนี่ยอุตส่าห์ส่งจดหมายน้อยมาออดอ้อนชาวเชียงรายให้ช่วยเลือกคุณวิสารดีเตชะธีรวัฒน์ครับ ทายาทบ้านใหญ่ของคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์นะครับแต่ไม่สำเร็จครับ ได้คะแนนไปเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนโดยประมาณนะครับ แต่ว่าครั้งนี้พอคุณทักษิณเนี่ยไปช่วยหาเสียงให้สองรอบครับไปช่วยหาเสียงให้คุณสลักจิตติยภัยรัตน์หลังบ้านของคุณยงยุทธติยภัยรัตน์ครับบ้านใหญ่อีกหนึ่งหลังของจังหวัดเชียงรายครับไปสองครั้งครับหลายเวที ปรากฏว่าได้คะแนนนะครับคุณสลักจิตได้คะแนนประมาณ สองแสนสามหมื่น คะแนนครับ คะแนนเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ถึง สองหมื่น นะครับถึงแม้ว่าคุณทักษิณเนี่ยจะลงไปช่วยหาเสียงให้ ตรงกันข้ามกับแชมป์เก่าครับคุณอาทิตตาธรนะครับ วันชัยชนะวงศ์นี่จากบ้านใหญ่วันชัยชนะวงศ์ครับ แม้ว่าจะไม่มีบิ๊กเนมไม่มีคนสำคัญไปช่วยเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้ปรากฏว่าคะแนนเพิ่มขึ้นเฉยเลยครับ คะแนนในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ไป สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน คะแนนครับ เพิ่มขึ้นจากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสามเพิ่มขึ้นหมื่นกว่าคะแนนนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น สามจังหวัดภาคเหนือครับเชียงใหม่เชียงรายและลำพูนต้องบอกว่ามันสะเทือนมาถึงค่ายสีแดงอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับเสียงสะท้อนที่บอกว่าถ้าเป็นการเลือกในวันอาทิตย์ คะแนนอาจจะไม่ออกมาแบบนี้ครับ คะแนนของบัตรเสียก็ดีบัตรของคนที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนก็ดีครับ เป็นเรื่องที่ท้องถิ่นที่จัดการเลือกตั้งและกกตที่เข้าไปดูแลควบคุมอีกชั้นหนึ่งต้องมาถอดบทเรียนครับหาเหตุผลว่าทำไมบัตรเลือกตั้งนะครับจึงเป็นบัตรเสียและคนไม่ใช้สิทธิ์มากขนาดนี้ครับ นะฮะคราวนี้เนี่ย สิ่งที่มันจะมีผลเกิดขึ้นตามมาก็คือการเลือกตั้งนายกอบจและสอบจในอีกสี่ปีข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณทักษิณถึงเวลานั้นจะอายุเกือบเกือบจะแปดสิบปีแล้วนะครับ ยังมีพละกำลังยังมีไฟในการที่จะเดินสายหาเสียงบนเวทีวันละหลายเวที และพร้อมที่จะเดินทางวันเดียวเนี่ยเป็นร้อยกิโลนะครับ เหมือนในการไปช่วยหาเสียงในครั้งนี้หรือไม่ครับ นี่ยังไม่นับรวมคะแนนนิยมของคุณทักษิณก็ดีพรรคเพื่อไทยก็ดีนะจะเป็นอย่างไรครับในอีกสี่ปีข้างหน้า เท่ากับว่ามันเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงบ้านใหญ่โดยเฉพาะยิ่งค่ายสีแดงครับ บอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่หมูเหมือนกับที่เป็นอยู่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ นะฮะและที่สำคัญที่สุดนะครับ ก่อนที่จะถึงการเลือกนายกอบจและสอบจในอีกสี่ปีข้างหน้าจะเจอกับด่านสำคัญก็คือการเลือกตั้งสนามใหญ่ครับสสปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบครับ ไม่มีใครกล้าที่จะฟันธงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านใหญ่นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในจังหวัดที่มีบ้านใหญ่หลายหลังครับ นะฮะเพราะว่าพอถึงเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งสสเนี่ยบ้านใหญ่จะอยู่ในสภาพบ้านแตกครับ นะฮะอยู่ในลักษณะของการแตกทับ คือบ้านใหญ่หลายหลังต่างคนต่างมีคนที่จะลงสมัครสสของตนเองครับ และก็ได้รับการทาบทามจากพรรคการเมืองขนาดใหญ่จากส่วนกลางครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะจับมือเป็นพันธมิตรครับสกัดคู่แข่งนะครับหรือผู้มาใหม่เหมือนการเลือกนายกอบจเนี่ยมันเป็นไปได้ยากถึงยากที่สุดครับ เพราะฉะนั้น ยังไม่ต้องมองไปถึงการเลือกนายกอบจข้างหน้าครับแค่เลือกตั้งสสข้างหน้าเนี่ยก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ยังไม่นับรวมปัจจัยหรือองค์ประกอบสำคัญครับสำหรับประกอบการตัดสินใจของคนที่ออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนนะครับ เพราะว่าเขาจะ ลงคะแนนโดยอิงอยู่กับพื้นฐานที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็คือจะให้น้ำหนักไปกับคนรุ่นใหม่ที่มีโปรไฟล์ดีมีประวัติดีนะครับ แล้วก็จะเน้นดูที่นโยบายเป็นสำคัญนโยบายที่มันใกล้ตัวครับ พี เอ็ม สองจุดห้า แก้ให้เขาได้หรือเปล่า หมอกควันไฟป่าแก้เขาได้หรือเปล่า มีจุดยืนเรื่องสมรสเท่าเทียมจริงหรือเปล่าหรือเรื่องชาติพันธุ์ให้ความสำคัญแค่ไหนอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ไปมุ่งขายฝันนะครับจะทำธุรกิจใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินโดยไม่ได้สนใจนะครับว่าจะก่อให้เกิดมรรคผลตามมากระทบต่อสังคมแค่ไหนอย่างไร หรือถ้าจะไปหวังพึ่งยุทธปัจจัยแบบยิงกระสุนเหมือนที่ใช้ในครั้งที่ผ่านมาต่อไปมันอาจจะไม่ได้ผลนะครับ คราวนี้กลับมาที่ลำพูนครับไม่ใช่เฉพาะคุณวีระเดชนะครับที่จะเป็นนายกอบจของจังหวัดลำพูน แต่ว่าสอบจครับ ก็คือคนที่ลงสมัครในนามของค่ายสีส้มเนี่ยอย่างน้อยเกินครึ่งหนึ่งแน่ครับจากทั้งหมดยี่สิบสี่คนครับ ถ้าเกินครึ่งหนึ่งก็เท่ากับว่าสภาอบจเนี่ย สามารถที่จะสานฝันการเป็นอบจประชาชนของพรรค ค่ายสีส้มได้สำเร็จครับ คือจะมีเสียงข้างมากในสภาครับส่งเสริมสนับสนุนการบริหารงานของนายกอบจได้ คราวนี้หลายคนอาจจะถามว่าตกลงหลักการของอบจประชาชนของค่ายสีส้มนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เขา ให้คำจำกัดความว่าจะดูแลทุกคนอย่างเท่าถึงอย่างเท่าเทียมนะครับ ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้งบประมาณของอบจอย่างเข้มข้นเข้มแข็งเพื่อให้เกิดการทุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งลักษณะอย่างนี้มันไม่เคยมีปรากฏมาก่อนนะครับสำหรับเรื่องการเมืองในระดับท้องถิ่นนะฮะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนะครับนะฮะถ้าทำได้สำเร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นมิติใหม่ ที่จะทั้งช่วยตรวจสอบและป้องกันครับเรื่องของการทุจริตความไม่โปร่งใสเรื่องของการใช้งบประมาณท้องถิ่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาหนักอกครับถูกสะสมหมักหมมเอาไว้ซุกไว้ใต้พรมนะครับในช่วงที่ผ่านมา ข้อมูลเรื่องราวข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยแม้แต่ในเว็บไซต์ของกกต.หรือในปปช.เองหาได้น้อยมากครับ เพราะฉะนั้น อบจ.ลำพูนนะครับข้อเด่นก็คือว่าเป็นอบจ.ที่ขนาดเล็ก งบประมาณต่อปีประมาณสี่ร้อยล้าน ถึงจะเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูคือทำให้การขับเคลื่อนอบจ.ประชาชนมันสามารถขับเคลื่อนไปได้ไม่เทอะทะและจะเป็นรูปแบบที่เป็นตัวอย่างของอบจ.ประชาชนของพรรคค่ายสีส้มเขา มันจะเป็นโครงการที่นำร่องและสุดท้ายจะนำไปเปรียบเทียบกับการบริหารงานของอบจ.ใหญ่ๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับว่าความโปร่งใสความเป็นเป็นรูปธรรมและเปิดให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมเหมือนกับที่พรรคประชาชนพยายามที่จะเปิดให้สภาที่เกียรติกายเป็นสภาที่ประชาชนเข้าถึงได้นั่นแหละครับเราก็จะได้เห็นภาพนี้เกิดขึ้นที่อบจ.จังหวัดลำพูนนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเล็กๆนิดเดียวครับแต่มันจะจุดประกายและมีความหมายยิ่งใหญ่สำหรับการเมืองในอนาคตข้างหน้าที่เราคำนึงถึงหาความเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์แบบครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ